กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ มาพบมาเจอกับคำหวาดมื้อนี้เนาะ คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ตลาดให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อนี่ เห็นบ่ ของซื้อของขายก็หลายเด้อพี่น้อง
เลือกเลยค่ะร้อยหนึ่งเก้าสิบนะ ไปบ้านก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ส่วนผักเสียนกับผัก
คำบาดก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวคำบาดจั่งสิเลาะซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศ สิสวนสวนกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ให้เขามาชมคลิปนี้แล้วก็ ฝาก พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปซื้อไส้ไส้ไส้มีไหม
คำบาดก็สิบ่ค่อยเว้าเนาะ นี่บ่หมูนี่หมูสดๆเลยนี่พี่น้อง จานจักบาทนี่ไหมคะ จานละยี่สิบ จานละยี่สิบแล้วมีไส้
ของคุณพี่เจ็ดสิบบาทจ้า
พักด้วยครับ
มีไส้มีรูปหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ บอกมาฟังนี่ก็ผักเนาะพี่น้อง ขายผักเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลานิลก็เบิดแล้วคำว่าว่าสิซื้อปลานิลเนาะพี่น้อง ปลานิลหมดยัง ปลานิลหมดแล้ว ครับ เดี๋ยวบรรยากาศได้พี่น้องเลยบ่ ตอนนี้ก็ในตลาดเนาะก็คนก็สิส่วนสนชุลมุนกันแน่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ คำว่าก็ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งก่อนเดี๋ยวจั่งสิค่อยรอซื้อของเนาะ บรรยากาศก็ดีได้พี่น้องในตลาดนี่ คนก็ หลายอยู่เนาะส่วนสวนสุรมนกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายไปเรื่อยๆก่อนให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเห็นบ่ นี่ผัก ผักอิหยัง ผักบักหนานบ่ แต่ว่าพ่อแม่เฮารู้ก็ พ่อแม่พี่น้องเฮารู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนี่เนาะว่าผักอิหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปลวกบ่หรือว่าไปเฮ็ดจั่งใด คนก็หลายอีหลีเดะ ร้อยสาม อันนี้เป็นโลบ่ครับ เป็นตัว ร้อยยี่ ตัวละร้อยยี่ เป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะ ครึ่งหนึ่งหกสิบเนาะ ตัวหนึ่งร้อยยี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้ก็ผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ ซอยจุเลยนี่ ได้ไปรอบๆให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขนมจีนนะ มีหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะ มะม่วง แต่ว่าพี่น้อง จานละจานละยี่สิบบาทเนาะพี่น้อง ประมาณก็สิได้ย่างกลับคืนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศในตลาด สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ของขายก็บ่ค่อยหลายปานใด กางเกงในอะไรเลยพี่น้อง มาบอนที่ว่าขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะ กางเกงตัวละร้อยเจ็ดสิบ งามอยู่ได้ดีพี่น้องเนาะ ร้อยเจ็ดสิบเนาะ มาฝั่งนี้ก็ขายรองเท้า เกงขาสั้น บอกบรรยากาศในตลาดครับพี่น้อง แล้วคำหวาดก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าคลิปนี้คำหวาดทำผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สู่คนเนาะ ใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพเข้มแข็งร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ คำหวาดก็สิได้จบคลิปไปแล้วก็สิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สู่คนเนาะ